ใบเตยร่ำไห้ดีเจแมนปลอบขึ้นแถลงต่อศาลขอโอกาสไปทำหน้าที่แม่ ซาร่านั่งข้างดาริส ซูบผอมตัวเล็กลงอย่างมาก ใบเตยร่ำไห้ตลอดเวลา ดีเจแมนคอยเช็ดน้ำตาปลอบ ขึ้นแถลงต่อศาลขอโอกาสไปทำหน้าที่แม่ คนในครอบครัวเพิ่งเสียชีวิต ซาร่านั่งข้างดาริส เมื่อเวลา 13:30 น.วันที่ 11 กันยายน 2566 ที่ห้องพิจารณาคดี 711 ศาลอาญา ถนนรัชดาภิเษก นายอมรกุศล ทนายความของนางสาวสุธีวรรณกุญชรหรือใบเตย นักร้องชื่อดัง และนายพัฒนพลกุญชรหรือดีเจแมน เดินทางมาเพื่อเข้านัดตรวจพยานหลักฐานคดีฟอเร็กซ์ 3D ในความผิดโดยทุจริตโดยหลอกลวง ร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ อันเป็นเท็จโดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชนร่วมกัน กู้ยืมเงินที่มาจากการฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันฉ้อโกง ต่อมาเจ้าหน้าที่นำผู้ต้องหามาที่ห้องพิจารณาคดี มีนายพัฒนพลหรือดีเจแมน นางสาวสุธีวรรณหรือใบเตย นายแดรัตยังฮุยไซหรือดาริสยัง พร้อมผู้ต้องหาคนอื่นๆมาที่ห้องพิจารณาคดี 711 นับเป็นการเจอกันในรอบ 2 เดือนหลังจากเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคม 2566 ดีเจแมนและใบเตยนั่งข้างกัน ดีเจแมนมีสีหน้าเรียบเฉยซูบผอมลงกว่าครั้งที่แล้วนิดหน่อย ส่วนใบเตยตัวเล็กลงอย่างที่เห็นได้ชัด และมีสีหน้ากังวลและร้องไห้อยู่ตลอดเวลา ดีเจแมนคอยปลอบและเช็ดน้ำตาให้ มีลุกชาญวิทย์ทวีสินน้องชายใบเตยที่มาร่วมฟังการพิจารณาคดีร้องไห้ด้วย ด้านนายแดรัตยังฮุยไซหรือดาริสยัง แฟนหนุ่มของซาร่าคาซิงกินี มีสีหน้าเรียบเฉยและได้พูดคุยกับซาร่าในช่วงแรก ศาลอนุญาตให้ซาร่าได้นั่งใกล้กับดาริส อาจจะได้ให้คอยเป็นล่ามเพื่อสื่อสารให้เข้าใจอย่างถูกต้อง โดยใบเตยขึ้นแถลงต่อศาลว่า ขอความเป็นธรรมจากศาลให้โอกาสออกไปทำงานและทำหน้าที่แม่และดูแลลูก และคนในครอบครัวเพิ่งเสียชีวิตไป